สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้
โอ้
คือเราก็จะมาเล่น map obby กัน
ขอโทษด้วยนะครับมันกดบัฟ
ได้นะคะ ของที่เราอยากเอาไป โอ้ตายแล้ว
ไม่ได้เลยล่ะ ไม่ได้อะไรล่ะ
ฉันจะต้องกินแอปเปิลเพื่อรีเลือดนะคะ กินแอปเปิลเพื่อรีเลือดนะทุกคน
ไม่ใช่เทคสองครับผมขอโทษครับ
อ่ะมาดูกัน อันนี้ จุ่มจุ่ม เลือดลดเลือดขึ้นนะคะ
ยังครับยัง
อย่า อย่า
นี่ไม่ใช่เทคสอง
อย่า
ขอโทษ
อย่า อย่านะ อย่าคิดจะทำกับฉันอย่างนี้ อย่าคิด เธอไม่รู้ว่าฉันเป็นใครอันนี้ เธอไม่รู้ เธอไม่กล้าทำกับฉัน เธอกล้ามาทำกับฉันได้ไง เราจะมาดูกันว่า คือมันชอบ bug ที่นี้ก็คือ bug แบบดีๆก็ค้างนะทุกคนมันชอบเป็น คือทุกคนจะไม่เห็นไงแต่เราเห็น โอ๊ยขึ้นบ่ได้เนี่ยคอยขึ้นบ่ได้
อีกแล้ว
อันนี้ขึ้นได้แล้ว อันนี้เราจะต้องระวังเพราะว่ามันอาจจะ คนนี้เขาอาจจะไม่ได้เอาแอปเปิลมาด้วย แล้วถ้าเกิดเราแบบเดินปกติมันก็จะเป็นอย่างนี้ฮ่าฮ่า นี่จะเป็นแผ่นใสล่องหน อ้าว โห คนนี้นิสัยไม่ดีเลยนะทุกคนใช่ไหม แกล้งอ่ะ แกล้งอ่ะ เดี๋ยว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 แกล้งกลับบ้าง แต่ช่วยให้ อ่ะนั่นไง คนรอแกล้ง คนรอแกล้งมาแล้ว คนรอ นั่นไงเขากำลังรอแกล้งนะคะ เขาก็ถือมือตบมาด้วย เขาถือมือตบมาด้วย เออมันล่องหนได้เองอ่ะ เออ ไม่ไหวอ่ะ คือเราย้อนกลับดีกว่า คือทุกคนอาจจะงงว่าทำไมเราต้องย้อนกลับ งั้นก็จับตามองดู ปามาชอบพี่ชอน เราจะขึ้นมาจากทางนี้นะทุกคน อุ้ย ขึ้นอาจจะขึ้นมาก็ได้ นี่ไงว่าแล้วไม่ได้นี่ไง ไม่เป็นไรนะทุกคน I don't serious Yes เอือ เอือโอเค ได้ได้ คนนั้นนะทุกคนที่รอแกล้ง เหมือนเขาอาจจะตกไปแล้ว นั่นก็อาจจะไปแล้วโอ้เขามารอตรงนี้แทน
โอ้
อ๋อ รู้แล้ว เขาจะขึ้นไปด้านบน เขาก็จะกระโดดลงมา แล้วก็มันก็จะทำให้เขาหนีเขาไม่รู้ เออ คนนี้เขามาแล้วเขามาแล้วเขามาแล้ว เขาเตรียมที่จะกดแล้วก็ยืนรอเลยค่ะ ปามาโซฟิโซโฮโรวานาเชซานอนตี ร้องเพลงรอนะคะร้องเพลงรอ ตื้อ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  ตื้อเอางี้เรามีแผนแล้วทุกคนคือเราอาจจะตรงดิ่งนะไปไปไปพอเราไปปุ๊บ ถ้าเกิดเขากดปุ่มเนี่ยเราก็จะกระโดดไปทางไอ้ลูกบอล โอเคไหมเราก็จะกระโดดไปลูกบอลไปลูกบอลเขียวๆเนี่ยเนี่ยเนี่ย โอเคไหมถ้าเกิดเขาใช้มือตบก็คือเราก็จะแบบ คือถ้าเกิดเราใช้มือตบเนี่ย ถ้าเกิดเขาใช้มือตบอ่ะเราก็จะใช้ตัว speed เนี่ย ในการ speed นะ เป็นไงแผนของเราคนนี้เขาอยู่ด้านบน เขายืนรอแล้วเขายืนรอให้เรามา โอเคงั้นก็ฉันก็ขออนุญาต ไปแล้วกัน ตามมาซุป ก็กระโดด กระโดด กระโดดแล้วเขาก็จะมาตรงอันอาจจะมาตรงนี้ เขาจะยืนรอตรงนี้ เออ ฉันงงว่าทำไมเกมนี้มันต้องมีการแกล้งกันด้วย คือคนนี้เขาอาจจะไปสีเหลืองอ่ะเขาไปสีเหลือง ไปสีเหลืองอ่ะเขาไปสีเหลือง เราก็ขออนุญาต dance ไปก่อน dance party ไปก่อน นี่เราจะใช้เป็น speed อุ้ยเร็วอยู่นะ คือเราจะบอกว่า speed คือเร็วมากเป็นไงทุกคน เราผ่านมาได้นะทุกคนกับตรงที่มันมีการแกล้งกันนะคะ โอ้ what I can do but I cannot do I cannot do yes นี่ speed นะคะ speed เพราะมันเห็นไหมมันล่องหน โหมาแบบเร็วๆวะ เอ้ยเป็นน้ำแข็งนะทุกคนเราจะต้องเร็วๆเรามาที่เหลืองละคนเราเขาก็อาจจะไปสีแดง นี้สามารถเข้าเป็นรูอย่างนี้ได้ว้าย ทุกคนเราจะบอกตั้งแต่ตอนนี้เลยก็คือน้องเซเซเห็นว่าละคร เราเห็นว่าละคร Roblox นะคะ ละคร Roblox นั่นแหละก็คือดังกันมากๆดังใน YouTube นะคะ TikTok โอ้ ดังมากๆน้องเซเซก็เลยจะบอกว่าเดี๋ยว บางวันน้องเซเซจะมีลงละคร Roblox ด้วยเย้ โอเคแต่ว่า อาจจะลงนานหน่อยเพราะว่าใช้เวลาตัดต่อนานนะจ๊ะและอีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะไม่ค่อยเหมือนทุกคนแบบเสียง AI อาจจะไม่มีนะแต่อาจจะใช้เป็นเสียงตัวเองแทนเพราะว่าเรายังไม่รู้ไง ยังไม่รู้หรอก นะ มันก็อาจจะแบบอยู่นาน แต่มาพอใช้คลิปมันตัดต่อยากจริงเห็น คนอื่นก็คิดว่ามันน่าจะไม่ยากหรอกแค่นี้มันน่าจะไม่ยาก แต่พอมาทำดู ตรงข้ามกับสิ่งที่เรานึกเอาไว้เลย แหละนะ อู้เรามาถึงสีแดงแล้ว เรามาถึงสีแดง สีแดงอาจจะยากแม่ง ยาก แต่ว่าดีนะที่เราแบบเอาแอปเปิลมาด้วย ไม่งั้นนะ ไม่มีตัวรีเลือด
ไม่ไอ้รอบแรกไม่ใช่เทคสองรอบแรกคือผมขอซ่อมเพราะว่าเขา
ใช่ไหมจะไม่มีตัวรีเลือด
ปั๊มเต็งเต็ง
อันนี้มันก็มี wall hop ด้วยเหรอ โอ้ wall hop เราก็อาจจะยากเพราะว่าเราไม่แบบ อันนี้ wall hop จริงไหมเนี่ย โอเคของจริง เอื้อ ทำไมเขาไม่ให้มันสูงกว่านี้อ่ะ คือมันไม่ได้เลยไง มันไม่ได้ โอเค ไหนถ้าเกิดเป็นนี้จะ ขึ้นมาแล้วก็กระโดด อันนี้ เรารู้อยู่แล้ว
เอ้ยไอ้นี่ด้วยครับประกันตัวด้วยนะ หายแม่งไม่ทัน
อันนี้เขาเห็นเขาใช้เป็นแบบ speed นะ แต่ไม่เป็นไรเรามีแอปเปิลนะ
อะไรนะครับ
แอปเปิลนะทุกคนเรามีแอปเปิล ทุกคนเดี๋ยวนี้เราอาจจะมีหน้าปกเป็นของตัวเองแล้ว
ประกันครับ
โอ้
ประกันเหลือเท่าไหร่ครับ
เราอาจจะมีหน้าปกแล้วนะทุกคนหน้าปกคลิป เป็นไงดีใจไหมที่เราเซจะมีหน้าปกคลิปแล้ว ก็ขอบคุณกับแอป อันนี้เลยนะคะ คือเขาสามารถทำ แบบ
ครับครับ
อะไรมันเรียกยังไงนะ
เราก็โอ้โห
แบบ รูปอะรูปของ ไอ้รูปเริ่มต้นเนี่ยรูปเริ่ม ต้น ของ รูปแบบ
เอ้า
รูปหน้าปกของคลิปอะทุกคน
ได้หนึ่งก็งอต่อดิ
ก็อาจจะมีแหละ เป็นไงคะ แล้วก็เล่ามาจนเสร็จเรียบร้อยกับอันนี้นะคะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะ สำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย วู้ฮู้ ได้พิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะ
ไอ้ห่า
ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า